ในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาทางมูลนิธิ IBHAP ได้มีการเปิดรับจิตอาสาผ่านทางเพจ ธนาคารจิตอาสามาช่วยงานทั้งคัดแยกอาหารแห้งเพื่อเตรียมนำไปแจก ช่วยขนต้นไม้สำหรับโครงการเวียนเทียนต้นไม้ลดฝุ่น และช่วยเตรียมหนังสือธรรมะสำหรับแจกญาติโยม โดยในครั้งนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ที่เลือกมาเพราะว่ากิจกรรมน่าสนใจดีค่ะ
ที่เลือกมาทำเพราะว่าเป็นวันศาสนาพอดี
เออสงสัยว่าเวียนเทียนต้นไม้คืออะไรหนูก็เลยสนใจมาทำค่ะ
รู้สึกประทับใจคอนเซปต์ค่ะที่ศาสนามีการปรับตัวตามสิ่งที่สังคมกำลังตระหนักอยู่อะค่ะ ก็เลยอยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมดูค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับทางวัดด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้ประโยชน์อะค่ะ ได้มาทำบุญด้วย
แล้วรู้สึกสนุกค่ะ
สนุกค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมเยอะแยะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้เข้าสังคมมากขึ้น
รู้สึกว่าคนที่น่า friendly เป็นมิตรทุกคนเลย รู้สึกดีมากๆเลยครับ
แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำจิตอาสา ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นก็รู้สึกสนุกดี
ตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยมากกว่านี้ แต่ก็วันนี้ก็แบบว่าสนุกไปอีกแบบเพลินๆค่ะ
สนุกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เจอคนใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
ประทับใจค่ะ
มีความสุขมากๆครับ
พระอาจารย์ดูเป็นกันเองแล้วก็ใจดีมากค่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าอาจจะทำตัวไม่ถูก เพราะว่าเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายค่ะ
หนูก็คิดมาอยู่แล้วว่ามาทำร่วมกับพระเราต้องทำตัวยังไง แต่พระอาจารย์ก็เป็นกันเองจริงค่ะ
กิจกรรมใน IBHAP นะครับไม่ใช่กิจกรรมเพื่อตัวมูลนิธิเองแต่เป็นเพื่อตัวพวกเราทุกคนเองนะครับก็เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะครับผม
ลืมมาร่วมกันเยอะนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกิจกรรมของมูลนิธิ IBHAP ค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ธนาคารจิตอาสานะคะ
มาเป็นจิตอาสาที่ IBHAP ด้วยกันนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมเป็นจิตอาสาช่วยงานมูลนิธิ IBHAP แล้วพบกันใหม่นะคะ